อย่าได้พลาดเรื่องนี้เกี่ยวกับการลงทุน ไม่อย่างนั้นเงินของคุณจะหายไปเหมือนเผาเงินทิ้งเหมือนกับคนส่วนใหญ่ค่ะ ดร. Princess นะคะ ปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์จากคอร์เนลแล้วก็ประสบการณ์ทั้ง IMF สหประชาชาติ เห็นคนมาเยอะที่เขาพลาดข้อแรกก็คือ เขาไปเชื่อที่ปรึกษาการลงทุน โดยที่ไม่รู้ว่ารายได้ของที่ปรึกษาการลงทุนมาจากไหน ถ้าเกิดว่าที่ปรึกษาการลงทุนเหล่านี้เขามีรายได้มากขึ้น เวลาที่เขาขายกองทุนมากขึ้น แปลว่าต้องระวังไว้เลย เขาก็อยากจะเชียร์ให้คุณรีบซื้อเยอะๆ เขาก็จะได้ค่าคอมค่าเปอร์เซ็นต์เยอะๆ โดยที่สิ่งที่เขาขายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวคุณที่สุดก็ได้ ข้อที่ 2 ห้ามตกหลุมพรางที่บอกว่ามีผู้จัดการกองทุนดูแลจะชนะตลาดแน่นอน คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะเขาเอาผู้จัดการกองทุนมาเลยนะ แล้วมาแข่งกัน ผู้จัดการกองทุนบริหารเฝ้าหน้าจอกันทั้งวัน สุดท้ายก็แพ้ตลาดหุ้น S&P 500 ค่ะ ข้อสุดท้ายนะ ข้อที่ 3 ไปซื้อกองทุนโดยไม่ดูค่าธรรมเนียม โอ้โห มันพลาดมากเลย ถ้ากองทุนเป็น active fund นะคะ หรือว่ามีผู้จัดการบริหารเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่ passive fund ก็คือลงทุนแล้วก็แบบล้อตามดัชนีไม่ต้องมีผู้บริหาร ค่าธรรมเนียมมันต่างกันนะ ผ่านไป 10-20 ปี ค่าธรรมเนียมแพงปุ๊บ เสียเงินได้เป็นล้านเลยนะคะ ดร. Princess นะคะ ได้สอนลูกศิษย์จากที่เขาเคยขาดทุน แล้วเขาก็กำไรทำกำไรจากการใช้เทรนด์เศรษฐกิจให้เป็นประโยชน์ นั่นต่างหากเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนเนี่ยสมควรจะได้รับอยากสนใจเข้ามาเรียนกันนะคะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องมาเลยคอร์สนี้นะคะ Financial Genius for Teenagers เสกวัยรุ่นให้เป็นอัจฉริยะด้านการเงินค่ะ จะบอกความลับทั้งหมดเลยที่คนส่วนใหญ่ 99% ไม่รู้และหลาย ๆ คนนะคะมาเสียดายเพราะว่ารู้งี้แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยที่อายุมากไปเนี่ยเขาเสียดายว่าเขาลงทุนช้าไป เพราะฉะนั้นชีวิตนี้ไม่อยากเสียดายต้องมาเรียนกันค่ะ สมัครในคลิปนี้มีราคาพิเศษ อันนี้เป็นมินิคอร์สนะคะ จากราคา 9,900 บาทสำหรับ 5 คนแรกได้ราคาที่ 5,900 บาทค่ะ สนใจติดต่อ Line @DrPrincess เลยค่ะ